นี่ขนาดเป็นถึงขั้นล็อกเตอร์นะ สงสัยมันล็อกทำอะไรมันก็ล็อกอยู่เห็นไหมคะ มันคิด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 อยู่นั่นแหละ ถูกไหมอ่ะ คนนั้นก็ทำอันนี้ไม่ถูก คนนี้ก็ทำอะไรไม่ถูก เนี่ยว่าด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ยึดในคำว่าด็อกเตอร์ที่ตัวเองเรียนมารู้มาเห็นไหมอ่ะ ยึดไปหมดเห็นไหมด็อกเตอร์ก็เห็นไหมด็อกเตอร์ด็อกอีกเห็นไหมคะ อันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นเรียกว่าโง่ โง่ยึดในด็อกเตอร์ เห็นว่าตัวเองเป็นด็อกเตอร์ <laughs> มึงจะบ้าหรือเปล่า มึงไม่ได้เป็นอะไร เข้าใจไหมอ่ะ มึงบอกว่ามึงเป็นด็อกเตอร์ มึงจะบ้าหรือเปล่า มึงทำอะไรมันทิ้งทิ้งทิ้งไม่เห็นหนังหน้ามึงมันทิ้งอยู่เห็นไหมอ่ะ ไม่ว่าจะเรื่องงานการอะไรก็แล้วแต่ หรือว่ามึงจะเป็นครูอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดมันเป็นตด เข้าใจไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะด็อกเตอร์สั่งการสั่งงานสั่งคนนั้นคนนี้โอ้จะต้องเป็นอย่างง้นจะต้องเป็นอย่างนี้ ต้องละเอียดยิบมึงจะบ้าหรือเปล่าทั้งหมดมันเป็นความคิดของมึงอะฮะ เขาทำเขาปล่อยเขาวางด็อกเตอร์ที่แท้จริงเนี่ยคือไม่จบอะไรเข้าใจไว้ด้วย พอมันไม่มีด็อกเตอร์ที่จะจบมึงเข้าใจไหมเนี่ยฮะกูถามมึงคิดว่ามึงถูกก็ความคิดของมึงไหนไหมอ่ะ เข้าใจนะไอ้ผู้สอน <laughs> ไอ้ผู้พูดไม่ได้จบล็อกอะไรหรอกเพราะว่ามันไม่เคยล็อกปล่อยมันวางมันโล่งเข้าใจไหมอ่ะ แต่มึงนี่นะโอ้โหจบล็อกล็อกเตอร์ล็อกอยู่นั่นแหละมึงเข้าใจไหมล็อกล็อกล็อกอยู่นั่นแหละตาหูจมูกลิ้นกายใจน่าสงสารมันไม่เคยล็อกในสิ่งที่มึงพูดมาเลยนะมันวางมันเห็นมันก็วางนี่อีจิตตสังขารอีมานี่มันวางอีมีมันก็รู้เลยเนี่ยหรือจิตเดิมแท้เนี่ยอีมีเนี่ยมันรู้มันก็ ว่างมันก็โล่งมันทำไมตรงแบบนั้นอ่ะมันเคยล็อกไหมอะฮะกูไม่เห็นเคยล็อกเลยนะถูกไหมอะ อ่ะสมมติยกตัวอย่างอีด็อกเตอร์มันสร้างหลายๆอย่าง มันสร้างขึ้นมามันมีพื้นที่เยอะแยะมากมายนะสร้างนั่นในพื้นที่อยู่หน้าบ้านมันเยอะมากเลย มีเด็กคนหนึ่งเอาของมาวางไว้อะอยู่ตรงหน้าบ้านกำลังจะรอขึ้นรถมีอยู่ พื้นที่มันก็อยู่ข้างถนนนั่นแหละอีด็อกเตอร์น่ะอีหาล็อกอยู่ตรงนั้นน่ะ มีเด็กคนหนึ่งเด็กน้อยๆเด็กโกโปโลเอาของมาวางรอขึ้นรถมีเยอะอยู่เยอะพอสมควรเพื่อจะแบกขึ้นรถเมล์กลับบ้านขายของเสร็จแต่บ้านอีด็อกเตอร์นี่เสือกอยู่ข้างถนนและเป็นพื้นที่ว่างมากเลย อีด็อกเตอร์เดินออกมานี่ จะมาวางไว้ทำไมตัวนี้เกะกะ พื้นที่จะต้องใช้ อีเด็กน้อยคนนั้นก็นึกในใจโอ้ยพื้นที่นี้ขอวางก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถเมล์มันก็บอกไม่ได้ไม่ได้อีด็อกเนี่ยมันก็ตะโกนมามันบอกว่า จะมาวางงี้ไม่ได้ออกไป พื้นที่จะต้องใช้มันว่าทั้งๆเขารอแค่ขึ้นรถเมล์ยังไม่ถึง10 นาทีดี <laughs> มันออกมาอีด็อกเตอร์มันติดความว่าง เห็นไหมอีด็อกเตอร์มันล็อกมันเข้าใจมันไม่ได้ปล่อยได้วางมันไม่ได้เคยมันไม่ปลดปล่อยปลดปลงปล่อยวางเลย มันไม่เคยปลดปลงปล่อยวางด้วยจิตใสๆของมันแต่มันล็อกมันคาอยู่อีนามธาตุของมันนั่นแหละอีด็อกเตอร์มึงนี่โง่มากเลยนะ <laughs> ด่าอีด็อกเตอร์เข้าใจไหมมันติดอันติดความว่างที่มันคิดขึ้นมามันบอกว่ามันว่างมันโล่งว่างโล่งบ้าอะไรมึงล็อกอยู่ <laughs> มึงล็อกอยู่อีด็อกเตอร์เขาทำอะไรก็ไม่ได้แค่ก็วางพื้นที่ของมึงนิดหน่อยมึงกินพื้นที่ความว่างได้ไหมกูถามฮะ นะมึงก็กินไม่ได้แต่ มึงล็อกอยู่ในความว่างมึงเข้าใจนะเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าด็อกเตอร์มึงไม่ได้เป็นอะไรมึงเข้าใจไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจระหว่างมึงกับเด็กคนนั้นนั่งอยู่ข้างถนนรอขึ้นรถเมล์ไอ้ตัวเดียวกันนั่นแหละเข้าใจไหมเห็นไหมมันไม่ยึดเลยไอ้เด็กคนนั้นน่ะ มันจะรอขึ้นรถเมล์มันสบายแต่มึงนี่ล็อกคาอยู่ในความว่างเข้าใจไหมอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้มึงจะบ้าหรือเปล่ามึงคิดอยู่มึงเห็นไหมเนี่ย ถูกไหมอ่ะมึงอยู่ในพื้นแผ่นดินเนี่ยทรัพย์สินของสมบัติมึงต้องเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีเป็นของใคร เข้าใจไหมอีด็อกเตอร์ <laughs> ถูกไหมอ่ะมึงก็มีอีมีอีมาอีแมน นามสกุลมึงอีหาไอ้ด็อกเตอร์นี่คือจิตใส บริสุทธิ์ถูกไหมอ่ะแต่มึงนี่เนี่ยอึดอัดขัดเคืองในจิตใสๆของมึงอ่ะอีด็อกเตอร์ด่าอีด็อกเตอร์นี่ <laughs> อีมีของมึงมันรู้เนี่ยจิตเดิมแท้ของมึงมันรู้เหนือท่าชีวิตมึงรู้อยู่แบบนั้นส่วนไอ้จิตปรุงแต่งของมึงนี่มันก็ปรุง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 หรืออีมาเนี่ยมันมีหน้าที่ปรุงแต่อีมีของมึงต้นกำเนิดมึงอย่าไปโง่เยอะอาการนะกูบอกให้เข้าใจไหมอาการปรุงของมึงตอนเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยเข้าใจไหมที่มึงสั่งลูกของมึงนี่แบบอีเด็กคนนี้ออกไปเนี่ยที่มันตั้งของอยู่หน้าบ้านมึงสักพักมึงเนี่ย มันจะขึ้นรถเมล์มันแค่วางไว้นะมันไม่ได้วางไว้บนหัวมึงนี่ <laughs> เข้าใจไหมถ้ามันวางไว้บนหัวมึงค่อยคิดเข้าใจไหมมันวางแค่นั้นเดี๋ยวมันก็ออกไปมึงจะอะไรนักหนาเข้าใจไหมอ่ะส่วนอีแมนของมึงเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจของมึงเนี่ยมันซื่อบื้ออยู่นั่นน่ะดออีมาของมึงนี่สั่ง เห็นไหมสั่งกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ส่วนอีมีของมึงเนี่ยคือจิตเดิมแท้ก็รู้อยู่เนี่ยรู้ว่าอีปรุงแต่งมันปรุงอยู่แบบนี้ถูกไหมฮะที่มันสั่งกายของมันเนี่ยไปนั่นไปนี่เนี่ยมันรู้อยู่แค่นี้มีแค่นี้มันไม่ได้เป็นด็อกเตอร์หรืออะไรนะมันกูบอกให้เข้าใจไหม ฟังด้วยนะฟังดีๆ <laughs> อย่ามึงเข้าใจไหมระหว่างมึงจบด็อกเตอร์กับไอ้น้องคนนั้นไม่ได้จบอะไรเลยยังไม่เคยเรียนหนังสือเลยอะเขายังมีแต่ความปลดปลงปล่อยวางด้วยตัวของเขาเองแต่มึงนี่ล็อกไปหมดเลยนะมึงเข้าใจไหมเนี่ยฮะคำว่าล็อกมึงเนี่ยฮะ มึงล็อกไปหมดเลย เข้าใจไหมมึงล็อกไปหมดเลยมึงจะบ้าหรือเปล่ามึงเรียนสูงบอกว่ามึงรู้หมดมึงจะบ้าหรือเปล่ามึงติดอยู่มึงเห็นเลยนี่ฮะความว่างของมึงมันไม่เคยบอกว่ามันเป็นอะไรเลยนะ แต่จิตปรุงแต่งของมึงมึงบอกแล้วมึงไปเกาะอาการของมึงตัวเองมึงอะโง่โง่โกไอเด็กคนนั้นนะบอกให้มึงจะเอาอะไรความว่างของพื้นแผ่นดินอะอากาศเนี่ย เป็นสมบัติของพื้นแผ่นดินเนี่ย ความว่างนี่เห็นไหมมันเป็นของเราที่ไหนถูกไหมอะ มึงคิดว่าทำงานเนี่ยโอ้ยมึงจะจัดการคนอื่นได้หมดมึงไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะมึงสุดท้ายมึงก็พ่ายแพ้แบมือนะกูบอกให้ เข้าใจว่าอีด็อกเตอร์มึงจะล็อกนะกูบอกให้ความว่างของมึงมันไม่เคยล็อกอะไรนะกูบอกให้จิตกับจิตสังขารเป็นหน้าที่ของมันอยู่แบบนี้หรืออีมีอีมาอีแมนมันเป็นแบบนี้ อยู่แบบนี้จนมึงตุยเข้าใจนะฟังให้เข้าใจ